เรื่องเล่าประสบการณ์หลอน ตอน ศาลาข้างทาง สวัสดีครับชาวสยองไดอารี่ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเจอขณะขับรถกลับบ้านตอนดึกๆบนถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดระยอง ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกันยายน ปี 2563 ผมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งผมกับเพื่อนๆสมัยประถม ได้สร้างกลุ่มไลน์กันเอาไว้ คุยกันว่าเดี๋ยววันหยุดนี้ พวกเราจะนัดมาเจอกัน เพื่อปาร์ตี้สังสรรค์ พร้อมระบุวันเวลา และสถานที่นัดหมายเอาไว้ เมื่อวันที่นัดหมายมาถึง วันนั้นเป็นวันที่ผมมีกิจกรรมกับทางมหาวิทยาลัย แต่หลังจากที่ผมเคลียร์งานกิจกรรมเสร็จเรียบร้อย ตอนนั้นเวลาประมาณเกือบทุ่มหนึ่งพอดี ผมกลับมาถึงห้อง เตรียมอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปหาเพื่อนตามนัด แต่ด้วยความรู้สึกที่เพลียๆผมดันเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ผมหลับไปนานมาก ตื่นขึ้นมาดูเวลาอีกทีก็เกือบจะตีหนึ่ง ด้วยความที่ผมนัดกับเพื่อนเอาไว้ไม่อยากจะผิดคำพูดหรือผิดคำสัญญา ผมจึงรีบเก็บของเก็บกระเป๋า ออกจากห้องที่จังหวัดจันทบุรีทันที ผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยความเร็วพอสมควร ขี่ไปเรื่อยๆจนออกจากจังหวัดจันทบุรี ไปเข้าสี่แยกที่ตรงจะเข้าตัวเมือง แต่ว่าผมเลี้ยวซ้ายไปทางจังหวัดชลบุรี ถนนเป็นเส้นรองไม่ใช่เส้นหลักน่าจะถึงปลายทางเวลาประมาณตีสองกว่าๆระหว่างขี่มาผมรู้สึกเหมือนท่อรถของผม เริ่มจะมีปัญหา เนื่องจากเสียงของมันแปลกๆไป ผมยังไม่ได้จอดดูในทันที แต่ชะลอความเร็วลง ปล่อยรถให้มันไหลไปเรื่อยๆ คอยฟังเสียงและสังเกต โดยหันไปดูข้างหลังว่า เสียงแปลกๆนั้น เกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ทำไมเสียงถึงเปลี่ยนไปจากเดิม รถไหลไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายไปหยุดอยู่ริมถนนเส้นหนึ่ง ตอนนั้นผมสังเกตว่าทำไมถนนเส้นนี้ถึงไม่มีรถวิ่งสวนกันไปมาเลยสักคัน ผมลองจอดรถเอาขาตั้งลง แต่ไม่ได้ดับเครื่อง เพราะจะได้อาศัยไฟของรถไปในตัว ผมเปิดไฟฉายขึ้นมาส่องดู ตรงบริเวณท่อรถว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าผมสังเกตดูอยู่พักใหญ่ก็พบว่ามันปกติดี ในจังหวะที่ผมตรวจดูท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ผมก็หันหลังกลับมากำลังจะไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เพื่อไปต่อ ผมสังเกตเห็นว่าบริเวณข้างทาง เห็นมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่ง ซึ่งโดยทั่วไป ศาลามักจะตั้งอยู่ไม่ไกลจากถนนเท่าไหร่นักเราต้องเดินจากริมถนนเข้าไป ไฟถนนสีเหลืองๆส่องและสาดเข้าไปภายในศาลา จนทำให้ผมสังเกตว่ามีคนอยู่ในศาลา ซึ่งคนนั้น เขากำลังยืนมองและกวักมือเรียกผมอยู่ แล้วพูดว่า พี่ พี่ครับ ผมคิดในใจว่าอาจจะเป็นพวกวัยรุ่นแถวนี้ หรือเป็นโจรเป็นนกต่อ มาหลอกอะไรหรือเปล่าซึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้กลัวหรอก จนกระทั่งเขาเรียกผมอีกครั้ง พี่ พี่ครับ ผมขอยืมไฟหน่อย ตัวผมเองนั้นยืนคิดอยู่ประมาณ5 นาที คอยสังเกตมองเข้าไปภายในศาลา ยังไม่ได้เดินเข้าไปในทันที ผมยืนมองจนแน่ใจว่ามันไม่มีอะไร จึงตัดสินใจเดินเข้าไป ใช้ไฟฉายส่องนำทางเข้าไปด้วย และชายคนนั้นก็พูดมาอีกว่า พี่ผมขอยืมไฟหน่อย เขาคนนั้น พูดขึ้นพร้อมกับก้มลงทำอะไรสักอย่าง ผมจึงใช้ไฟฉายส่องให้ที่พี่เขามองเหมือนกับว่าเขากำลังพยายามจะมัดเชือกรองเท้าหรือทำอะไรสักอย่างอยู่และหลังจากที่เขาคนนั้น ทำธุระตรงนั้นเสร็จ เขาคนนั้นก็ลุกขึ้นยืน แล้วเอามือล้วงเข้าไปข้างหลังกระเป๋ากางเกงยีน ล้วงเสร็จแล้วก็กำเอามือมาไว้ที่ปาก เหมือนกับกำลังจะกัด หรือว่าเคี้ยวอะไร แต่ว่าเคี้ยวไม่ออกเพราะมันเหนียวมากๆเขาดึงและสะบัดแล้วพูดขึ้นมาว่าพี่ ผมขอยืมไฟหน่อย ส่องมาที่ตัวของผมที ปรากฏว่า ตามตัวของเขานั้น เต็มไปด้วยเลือดและมีอะไรบางอย่างอยู่ในมือ คล้ายๆถั่วแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นฟันเขามากกว่าครับ นะตอนนั้นผมไม่ได้กลัวนะ แต่ผมช็อกมากกว่า ตกใจเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นไวมาก ไม่คิดมาก่อนว่าจะมาเจออะไรแบบนี้ ผมยืนช็อกพูดอะไรไม่ออกอยู่สักพัก รวบรวมสติได้ผมก็รีบวิ่งทันที ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมวิ่งไปนานแค่ไหนแต่รู้สึกได้ว่าวิ่งไปนานและไกลมากพอผมวิ่งจนเริ่มเหนื่อย ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า ผมเอารถมอเตอร์ไซค์มานี่หว่า แล้วรถมอเตอร์ไซค์ผมก็ไม่ได้ดับเครื่องเอาไว้ ผมจึงกลับไปเอารถมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าผมไม่ได้เดินกลับมาทางที่ผมจอดรถมอเตอร์ไซค์นะ ถนนเป็น4 เลน ผมเดินอยู่เกาะกลางถนนก่อนมาถึงศาลา ผมดูก่อนว่ามีอะไรอยู่ในศาลาหรือเปล่า จนกระทั่งผมแน่ใจ เขาคนนั้นได้หายไปแล้ว จึงรีบวิ่งไปที่รถมอเตอร์ไซค์พอขึ้นคล่อมได้ผมบิดคันเร่งทันทีเลย ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว ขับไปเรื่อยจนไปเจอด่านตำรวจผมจอดรถแล้ววิ่งเข้าด่านด้วยท่าที่ลุกลี้ลุกลนตำรวจตกใจคิดว่าผมเมายาหรือจะมาทำร้ายอะไรหรือเปล่าตอนนั้นผมรู้สึกตัวว่าผมพูดไม่รู้เรื่องตำรวจบอกให้ผมใจเย็นๆกระทั่ง2 ชั่วโมงผ่านไป ผมเริ่มมีสติ อธิบายให้ตำรวจฟังว่าผมไปเจออะไรมา ดีแล้วไอ้น้อง ที่เอ็งไม่เจอศาลาที่สอง พี่ตำรวจพูดกับผม ที่ผมเจอเนี่ยพี่คิดว่าผมดวงดีเหรอครับตำรวจบอกว่าที่เอ็งเจอเนี่ย ไม่มีใครเคยมาเล่าให้ฟังเลยนะ แต่ศาลาที่สอง คนเจอบ่อย แล้วมาเล่าให้ฟังกันเยอะว่า มีผู้หญิงท้องด้วยไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทะเลาะกับแฟนหรือทะเลาะกับใคร มาฆ่าตัวตายที่ศาลาสอง ถัดไปจากศาลาที่เอ็งเจอ ซึ่งส่วนมากคนที่จะเจอนั้น จะเป็นคนขับสิบล้อ ที่มาแวะจอดนอน แล้วมาล้างหน้าล้างตา แล้วก็เห็นผู้หญิงท้องนั่นนั่งอยู่ในศาลาสองคนผู้หญิงท้องคนนั้น ก็เดินออกมาขอข้าวขอน้ำคนขับรถสิบล้อเอามาให้ และจังหวะที่ผู้หญิงท้องคนนั้นจะกิน เขาไม่ได้กินทางปาก แต่เขาจะแหกพุงแหกท้อง แล้วเอาข้าวยัดเข้าไปแทน พูดแล้วก็สยองมากเลยน้อง หลังจากคุยกับตำรวจอยู่สักพัก มันยังทำให้สติแตกยิ่งกว่า จนทำให้ผมขับรถต่อไปไม่ไหว ผมก็เลยโทรหาเพื่อนให้มารับ และพอผมเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็เอาเรื่องที่ผมเจอ ไปคุยในกลุ่มไลน์ปอเต็กตึงที่เขาทำงานเพื่อนเขาก็บอกว่าศาลาที่ผมเจอ มันอยู่เยื้องๆกับหน้าโรงงานแห่งหนึ่ง บนถนนเส้นแกลงระยอง เขาบอกว่ามันเคยมีวัยรุ่นผู้ชายเป็นเขมร ถูกฆ่าตายที่ศาลานี้ ไม่รู้ว่าไปมีเรื่องอะไรกันมายังไง แต่เรื่องที่ทำให้ผมขนลุกก็ตอนที่เพื่อนมันพูดถึงชุดที่ผู้ชายคนนั้นใส่ คือมันตรงกับที่ผมเจอมาเป๊ะเลยครับ ที่ตอนที่ผมเล่าให้เพื่อนฟังผมยังไม่ได้บอกเพื่อนว่าผู้ชายคนนั้น แต่งตัวแบบไหน หลังจากนั้น1 เดือนต่อมา หลังจากที่ผมไปเล่าในรายการ The Shock ผมลองสังเกตที่ศาลานั้นอีกครั้ง ศาลาได้ถูกทำความสะอาดและรีโนเวทใหม่ทั้งหมด จนดูน่านั่งกว่าเดิมเพราะปกติที่ผมไปเจอข้างหลัง มันเป็นป่ารกร้าง ข้างๆมีหญ้าขึ้นเต็มรกไปหมด ดูแล้วน่ากลัวทั้งกลางวันและกลางคืน เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ